รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับครูพิพลโสพลจันเพชร กับวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในบทที่หกนะครับต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนกันไปในเรื่องของการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนพัฒนาอาชีพ และเรื่องของการพัฒนาแผนพัฒนาอาชีพแต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในตอนที่สามนะครับในเรื่องของ ขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพและตอนที่สี่ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไขที่เกิดจากการขับเคลื่อนแผนธุรกิจ ถ้านักศึกษาพร้อมแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลย ครับก็มาต่อกันในบทที่หกนะครับในเรื่องการขับเคลื่อนแผนพัฒนาธุรกิจนะครับ ในตอนที่สามนะครับในเรื่องที่สามของบทที่หกนะครับในเรื่องของ ขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพนะครับ ก่อนจะเรียนเรื่องนี้นะครับเรามาลอง ดูคำถามก่อนเรียนกันก่อนนะครับ ให้นักศึกษาลองจดไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะเฉลยในตอนท้ายนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนพัฒนาอาชีพมีองค์ประกอบอะไรนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนพัฒนาอาชีพมีองค์ประกอบอะไรนะครับ นักศึกษาจดคำถามกันไว้ก่อนนะครับ ข้อที่สอง ประโยชน์ของการทำแผนพัฒนาอาชีพมีอะไรบ้างนะครับประโยชน์ของการทำแผนพัฒนาอาชีพมีอะไรบ้าง ข้อที่สามนะครับขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพมีกี่ประเด็นอะไรบ้างนะครับมีกี่ประเด็นอะไรบ้างนะครับในขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพนะครับ เดี๋ยวกูจะมาเฉลยในตอนท้ายของบทนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหานะครับของเรื่อง ที่สามนะครับเรื่องของขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพนะครับ มาดูกันนะครับขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับผู้นำชุมชนภาคีเครือข่าย นะครับร่วมกันพัฒนานะครับคณะทำงานและประชาชนนะครับต้องร่วมกันดำเนินการในสามประเด็นดังนี้นะครับสามประเด็นนะครับมีอะไรบ้างนะครับในขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพ ประเด็นที่หนึ่งนะครับ การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการ ประเด็นที่หนึ่งคือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการ ประเด็นที่สองนะครับการพัฒนาแผนปฏิบัติการ และประเด็นที่สามก็คือ จัดการความรู้การขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการสู่ความสำเร็จนะครับ ทีนี้เรามาดูทีละตัวกันนะครับรายละเอียดของแต่ละตัวนะครับ การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการเนี่ยเป็นการพิจารณาร่วมกันของผู้เรียน ผู้นำชุมชนคณะทำงานประชาชนและภาคีเครือข่ายนะครับ ว่าความเหมาะสมของแผนปฏิบัติการกับสภาพจริงของชุมชนเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ โดยการพิจารณาจากการรับได้ของประชาชนในชุมชนนะครับการเห็นด้วยของประชาชนในชุมชน ความพร้อมของทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนความจำเป็นที่จะต้องนำเข้าทรัพยากรจากภายนอกชุมชนนะครับนี่คือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนการชุมชนนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับประเด็นที่สอง การพัฒนาแผนปฏิบัติการนะครับ ก็คือเป็นการนำข้อมูลจากการวิเคราะห์ความเป็นไปได้เมื่อสักครู่เนี่ย ของแผนปฏิบัติการเนี่ยคือเรานำข้อมูลจากการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการเนี่ยมาปรับปรุง หรือพัฒนานะครับก็เพื่อให้แผนปฏิบัติการมีความเหมาะสมที่จะดำเนินการได้ตามศักยภาพของชุมชนนะครับ เมื่อ ตัวตัวที่หนึ่งก็คือเราวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนนะครับเมื่อ พอขั้นตอนที่สองนะครับประเด็นที่สองคือการพัฒนาแผนปฏิบัติการเราก็นำข้อมูลจากการวิเคราะห์เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมาปรับปรุงหรือพัฒนานะครับ และตัวที่สาม ประเด็นที่สามนะครับจัดการความรู้การขับเคลื่อนแผน นะครับ การจัดการความรู้ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการสู่ความสำเร็จเนี่ย ครูการศึกษานอกโรงเรียนผู้เรียนผู้นำชุมชนประชาชนและภาคีที่พัฒนานะจะต้องร่วมกันดำเนินการนะครับ ในการจัดการความรู้การขับเคลื่อนแผนแผนเนี่ยทุกคนต้องร่วมกันดำเนินการ โดยมีกระบวนการขั้นตอนดังนี้นะครับ เรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือวิเคราะห์โครงการกิจกรรม นะครับ นี่คือส่วนแรก ในส่วนที่สองก็คือกำหนดความรู้ที่จะต้องใช้ทำงาน แล้วก็ลำดับต่อไปก็เราก็แสวงหาความรู้ในชุมชนท้องถิ่น เมื่อได้ความรู้มาแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้สรุปเป็นองค์ความรู้เพื่อใช้ในการทำงานนะครับ หากหาความรู้ไม่ได้นะครับ เราก็เริ่มจากการสร้างองค์ความรู้นะครับนำความรู้เข้า เมื่อได้เราก็ประยุกต์ใช้ความรู้ขับเคลื่อนโครงการนะครับ แล้วก็ประเมินการทำงานนะครับ ไปสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็กลับมาก็จะเป็นการตรวจติดตามคุณภาพการทำงานนะครับ นี่คือกระบวนการของมันนะครับ กระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับ เรามาดู รายละเอียดแต่ละตัวกันนะครับ หนึ่งก็คือการวิเคราะห์โครงการกิจกรรมนะครับ หรือว่านำโครงการกิจกรรมที่กำหนดไว้เนี่ยมาวิเคราะห์ว่าโครงการหรือกิจกรรมใดบ้างนะครับ ที่มีองค์ความรู้พร้อมดำเนินการได้ทันที นะครับ โครงการกิจกรรมใดบ้างครับที่มีองค์ความรู้ไม่เพียงพอที่จะดำเนินการ และจำเป็นต้องใช้กระบวนการการจัดการความรู้มาสนับสนุนการเรียนรู้ก่อนการดำเนินงานนะครับ เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนได้นะครับ นี่คือการวิเคราะห์โครงการกิจกรรม สองก็คือกระบวนการจัดการความรู้การขับเคลื่อนโครงการกิจกรรม ด้วยการนำสิ่งที่จำเป็นมาดำเนินการด้วยกระบวนการจัดการความรู้นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือกำหนดความรู้ที่ต้องใช้ทำงาน ด้วยการนำสิ่งที่จะต้องทำมาวิเคราะห์ว่าจะต้องใช้ความรู้หรือเรียนรู้อะไรบ้าง จึงจะสามารถดำเนินการได้นะครับ ดังตัวอย่างนะครับ เช่นโครงการกิจกรรมหรือโครงการ ทำเกษตรในครัวเรือน วัตถุประสงค์ก็เพื่อ จัดทำเกษตร จัดจัดทำสมมติว่าจัดทำเกษตรในครัวเรือนเพื่อปลูกผักนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อปลูกผักบุ้งปลูกผักถั่วฝักยาวอะไรทำนองนี้นะครับ ความรู้ที่ต้องใช้งานมีอะไรบ้าง ความรู้เรื่องของดิน ความรู้เรื่องของการให้น้ำเป็นต้นนะครับ สองจุดสอง นะครับ การแสวงหาความรู้ในชุมชนนะครับ ท้องถิ่นนะครับ ด้วยการแบ่งกลุ่มงานรับผิดชอบนะครับ นำหัวข้อความรู้ที่ต้องใช้เนี่ยไปแสวงหาความรู้จาก แหล่งความรู้สถานประกอบการหรือผู้รู้นะครับ นี่คือการแสวงหาความรู้ในชุมชนนะครับ ถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรบางทีผู้รู้ในชุมชนของเราก็มีเช่นภูมิปัญญานะครับ ถ้าว่าเราอยากรู้เรื่องการซ่อมมอเตอร์ไซค์เราก็อาจจะไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือการแสวงหาความรู้ในชุมชน โดยวิธีไหนครับก็หลายวิธีครับโดยวิธีต่างๆเช่นการถอดบทเรียนการฝึกทักษะประสบการณ์จนมีความกระจ่างในความรู้นั้นนะครับ สองจุดสาม นะครับในกรณีที่ไม่สามารถแสวงหาความรู้ในชุมชนหรือท้องถิ่นเราได้นะครับเราอาจจะดำเนินการได้โดยทำอะไรอย่างไรนะครับ ก็คือประชาพิจารณ์นะครับก็คือทำประชาพิจารณ์ด้วยการร่วมกันคิดหาเหตุผลร่วมกันนะครับก็คือให้คนมาร่วมกันทำนะครับกำหนดวิธีทำร่วมกันทดลองพัฒนาวิธีการ สรุปเป็นองค์ความรู้ของชุมชนนำไปประยุกต์ใช้นะครับคือถ้าเกิดเราหาความรู้ในท้องถิ่นไม่ได้ไหนเราลองมารวมกันนะครับช่วยกันคิดช่วยหาองค์ความรู้แล้วเพื่อนำมาประยุกต์ใช้นะครับ สองก็คือนำเข้าองค์ความรู้นะครับการนำเข้าองค์ความรู้คือความรู้บางเรื่องครับจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะนะครับ และจำเป็นต้องรู้จริงจริงนะครับอันนี้คือการ ก็ควรนะครับถ้าเราไม่มีความรู้ในชุมชนนะครับเราก็ควรเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้นะครับหรือไปศึกษาหาความรู้จากผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะจากภายนอกของชุมชนนะครับ เช่นเราจะทำ อะไรเราจะทำการแปรรูปทุเรียนนะครับที่บ้านเรามีสวนทุเรียนเยอะปกติเราก็แค่แปรรูปเป็นทุเรียนกวนนะครับถ้าเกิดเราจะแปรรูปยังไงนะครับ เช่นแปรรูปอัดเป็นแท่งหรือว่าแปรรูปเป็นขนมนะครับแต่ว่าเราไม่มีองค์ความรู้นะครับเราก็ ไปหาความรู้จากภายนอกหรือว่าให้ผู้เชี่ยวชาญมาสอนนะครับ หรือว่าบางทีนะครับในผลทุเรียนของเราเหลือนะครับเหลือ แล้วก็เน่าเราทำยังไง เราสังเกตได้ครับพอเน่าก็จะมีหนอนมีด้วงเราอาจจะเอาทุเรียนนั้นนะครับ ไปเลี้ยงตัวด้วงนะครับเพื่อจำหน่ายได้ นะครับลักษณะนี้นะครับ ไป สองจุดสี่ นะครับ การแลกเปลี่ยนความรู้ดำเนินการต่อเนื่องจากการแสวงหาความรู้ของกลุ่มต่างๆด้วยการให้กลุ่มมาแสดงข้อมูลความรู้ที่ได้รับมาแล้วนะครับร่วมกันวิเคราะห์หาจุดร่วมจุดเด่น ดัดแปลงวิธีการจัดเป็นความรู้ใหม่เพื่อใช้ทำงานนะครับนี่คือการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สองจุดห้า ประยุกต์ใช้ความรู้ขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมนะครับเป็นขั้นตอนการทำงานตามแผนงานโครงการกิจกรรมนะครับ ด้วยการนำความรู้ที่จัดไว้เข้าไปใช้ดำเนินงานในแต่ละขั้นตอน นะครับ ต่อไปที่สามนะครับ การตรวจติดตามคุณภาพการทำงานนะครับการตรวจติดตามคุณภาพการทำงานเนี่ยมีขั้นตอนการทำงานดังนี้นะครับ หนึ่ง จัดตั้งให้มีนะครับคณะผู้ตรวจติดตามจำนวน สามถึงห้า คนนะครับศึกษาทบทวนโครงการกิจกรรมทั้งหมดให้เข้าใจว่าต้องทำอะไรนะครับ ตอนแรกคือจัดตั้งคณะทำงานก่อนนะครับ สองก็คือจัดทำแผนการตรวจติดตามนะครับเราวางแผนว่าเราพิจารณาว่าควรจะตรวจติดตามโครงการกิจกรรมใดเมื่อไรและมีจุดเน้นที่ให้ความสำคัญกับเรื่องใดนะครับในการจัดทำแผนนะครับเราจะไปเมื่อไรจะไปตรวจดูติดตามเรื่องอะไรบ้างนะครับนี่คือการจัดทำแผนการตรวจติดตาม สาม ทำความเข้าใจร่วมกันให้ชัดเจนว่านะครับการตรวจติดตามไม่ใช่การจับผิดนะครับย้ำว่าไม่ใช่การไปจับผิด แต่เป็นการร่วมกันระหว่างผู้ตรวจติดตามกับคณะทำงานนะครับ ในการหาข้อบกพร่องนะครับที่จะทำให้งานเสียหายหรือคุณภาพต่ำลงนะครับ ช่วยแล้วช่วยกันแก้ไขข้อบกพร่องนั้นนะครับนี่คือหัวใจของการตรวจติดตามนะครับเราไม่ได้ไปจับผิดแต่เราไปเพื่อ หาข้อบกพร่องนะครับเพื่อจะทำให้งานนั้นดีขึ้นนะครับ สี่ การประเมินคุณภาพการทำงานครับ จะทำยังไงก็คือด้วยการเปิดเวทีประชาคม ให้คณะผู้ตรวจติดตามและคณะทำงานเนี่ยแต่ละโครงการเนี่ยร่วมกันเสนอสภาพและผลการดำเนินงานต่อเวทีประชาคม นะครับ ก็เหมือนเป็นการนำเสนอผลงานไปในตัวนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ได้รับรู้และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมในเรื่องอะไรบ้างและจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไรนะครับ เมื่อเราทำงาน กิจกรรมโครงการนะครับ คณะทำงานไปตรวจติดตามเจ้าหน้าที่ออกมา ก็ให้ความร่วมมือนะครับร่วมกันเสนอสภาพ และผลการงานนะครับต่อประชาชนเพราะว่าบางที กิจกรรมโครงการบางอย่างครับประชาชนทั้งชุมชนไม่ได้มาทำทุกคนนะครับเราต้องนำเสนอผลงานให้เขารับทราบด้วย เราไปในเรื่องที่สามนะครับเรามาดูเรื่องที่สี่นะครับ ปัญหาและอุปสรรคนะครับปัญหาอุปสรรคนะครับและแนวทางแก้ไข ที่เกิดจากการขับเคลื่อนแผนธุรกิจ ครับเรามาดูเนื้อหารายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ ในการดำเนินการขับเคลื่อนแผนธุรกิจเป็นขั้นตอนการดำเนินงานต่อเนื่อง ซึ่งในระหว่างการดำเนินงานนั้นอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคได้นะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้น เพื่อเป็นการควบคุมปัญหาอุปสรรคและหาแนวทางแก้ไขได้ทันต่อเวลาไม่ปล่อยให้เกิดความเสียหาย เราจึงควรดำเนินการอย่างนี้นะครับ เริ่มจากตรวจปัญหาอุปสรรคจากสภาพภายในของกิจกรรม นะครับ ทำยังไง ครับหนึ่งก็คือ ทำความเข้าใจในโครงการกิจกรรมของตนเองว่าจะต้องตรวจสอบปัญหาอุปสรรคภายในของตนเอง เพื่ออะไรนะครับก็เพื่อนำข้อบกพร่องมาพัฒนาการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดนะครับ ในการ ทำความเข้าใจหาข้อบกพร่องนะครับหาข้อบกพร่องของโครงการกิจกรรมนะครับมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับทำความเข้าใจขั้นตอนของการทำงาน สอง ตรวจสอบเปรียบเทียบการทำงานว่าเป็นไปตามขั้นตอนหรือไม่ มีปัญหาอุปสรรคและข้อบกพร่องอย่างใดนะครับการ แล้วก็สามการปฏิบัติการแก้ไขข้อบกพร่องและพัฒนา นะครับตัวที่สองนะครับ ดำเนินการตรวจสอบ ขั้นตอนดำเนินงานว่าเป็นไปตามเกณฑ์เปรียบเทียบกับสภาพที่เป็นอยู่แล้วสรุปหาข้อบกพร่องนะครับ สาม ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนานะครับโดยนำข้อบกพร่องนะ มากำหนดแนวทางแก้ไขและพิจารณาว่าจะมีการจัดการหรือใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นอย่างไรนะครับนี่คือการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนานะครับ และสี่สรุป ผลการตรวจสอบนะครับให้เป็นองค์ความรู้บันทึกผลการตรวจสอบผลการแก้ไขข้อบกพร่องผลการพัฒนาสรุปเป็นองค์ความรู้นะครับเพื่ออะไรเพื่อพัฒนาเป็นทุนทางปัญญาต่อไปนะครับนี่คือสี่ขั้นตอนนะครับ ในการตรวจสอบปัญหาอุปสรรคจากสภาพภายในของกิจกรรมนะครับ ต่อไปนะครับ การตรวจสอบติดตามแก้ไขข้อบกพร่องการดำเนินงานตามแผนนะครับ มีขั้นตอนยังไงนะครับ หนึ่งนะครับการดำเนินงานตรวจสอบติดตามและแก้ไขข้อบกพร่องให้สามารถดำเนินงานตามแผนเพื่อสร้างประสิทธิผลการทำงานให้เกิดผลต่อการลงทุนของตนเองด้วย นะครับ มีขั้นตอนยังไงก็คือวางแผนการตรวจนะครับ สอง ปฏิบัติการตรวจและแก้ไขข้อบกพร่องและ สาม ปฏิบัติ ตามผลการแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ สอง ปฏิบัติการจัดทำแผนการตรวจกิจกรรมว่าอยู่ในขั้นตอนใดนะครับ และ สาม นะครับ ปฏิบัติการตรวจและแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ คณะผู้นำชุมชนนะครับต้องดำเนินการตรวจดังนี้นะครับ หนึ่ง แจ้งให้ผู้รับผิดชอบทราบล่วงหน้าว่าจะตรวจการดำเนินงานเรื่องอะไรบ้างนะครับต้องแจ้งให้เขาทราบล่วงหน้าก่อนนะครับก็เพื่อให้คณะทำงานเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบตนเองกับผู้นำชุมชนไปในตัวนะครับ สอง ดำเนินการตรวจติดตามการปฏิบัติการร่วมกับคณะทำงานพร้อมสรุปข้อบกพร่อง สาม นะครับนำผลสรุปข้อบกพร่องมาร่วมกันนะครับกำหนดแนวทางแก้ไขและจดบันทึกนะครับให้คณะทำงานผู้รับผิดชอบเนี่ยใช้ดำเนินการแก้ไข สี่ นะครับกำหนดระยะเวลากลับมาติดตามผลการแก้ไขข้อบกพร่องครับให้คณะทำงานผู้รับผิดชอบรับทราบนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตรวจครั้งเดียวนะครับตรวจเสร็จเราก็กลับมาตรวจอีกนะครับแต่เราต้องแจ้งกำหนดระยะเวลาให้เขาทราบด้วยนะครับ ต่อไปตัวที่สี่นะครับ ปฏิบัติการติดตามผลและแก้ไขข้อบกพร่องโดยคณะทำงานดำเนินการติดตามผลการแก้ไขข้อบกพร่องนะครับ นะครับปฏิบัติการยังไงครับดังนี้นะครับเรามาดูกัน หนึ่ง ให้คณะทำงานแสดงผลแก้ไขข้อบกพร่อง สอง คณะทำงานวินิจฉัยผลการแก้ไขข้อบกพร่องว่าประสบผลสำเร็จเพียงใดและจะ พัฒนาต่อเนื่องอย่างไรนะครับ และ สาม สรุปผลการแก้ไขข้อบกพร่องเป็นองค์ความรู้นะครับ นั่นคือ ทั้งสองเรื่องนะครับในเรื่องที่สามกับเรื่องที่สี่นะครับที่เราเรียนกันนะครับ ในเรื่องของขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับมาตอน ต้นชั่วโมงนะครับครูให้นักศึกษาจดคำถามก่อนเรียนไว้นะครับ เรามาดูเฉลยนะครับคำถามนะครับ อย่างที่คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนพัฒนาอาชีพมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเฉลยกันนะครับ หนึ่ง ทุนที่มีอยู่ของชุมชนนะครับ ก็คือได้แก่ทุนทางทรัพยากรทางธรรมชาติ ทางศาสนา ทางศิลปะ วัฒนธรรม และทางปัญญาชุมชนนะครับ อันที่สองก็คือความสามารถหลักของชุมชน สามนะครับ ความต้องการพัฒนาเกิดจากการมองเห็นอย่างลึกซึ้งนะครับ ของคนในชุมชนนะครับ เพื่อให้เกิดความเที่ยงตรงสอดคล้องกับความเป็นจริงที่สุด ควรใช้วิธีการเปิดเวทีประชาคมนะครับ ใน ความต้องการพัฒนาในตัวที่สามนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อใช้เป็นข้อมูล ในการจัดทำแผนพัฒนาอาชีพ โดยใช้ข้อมูลด้านเศรษฐกิจรายได้ ที่คาดหวังนะครับ ทุนที่มีอยู่ แล้วนำข้อมูลแต่ละด้านมาสรุปวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนพัฒนาอาชีพนะครับ เรามาดูคำถามข้อที่สองนะครับ ที่ถามไปตอนต้นชั่วโมงนะครับ ประโยชน์ของการทำแผนพัฒนาอาชีพมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเฉลยกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ ประโยชน์ของการทำแผนพัฒนาอาชีพครับ หนึ่ง ช่วยให้ทุกคนในชุมชนที่จะตัดสินใจกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง มีแนวทาง มีกลยุทธ์ และวิธีการที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่ง สองนะครับ ประโยชน์ของการทำแผนพัฒนาอาชีพนะครับ ประโยชน์ข้อที่สองก็คือ ช่วยให้ชุมชนสามารถพัฒนาอาชีพเผชิญกับการแข่งขันนะครับ และประโยชน์ข้อที่สามนะครับ ประโยชน์ของการทำแผนพัฒนาอาชีพข้อที่สามนะครับ ก็คือมีการทบทวนและประมาณการทั้งด้านรายรับและงบประมาณรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สี่นะครับ ประโยชน์ตัวที่สี่ก็คือเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงจำนวนเงินทุน สภาพคล่องทางการเงินทั้งระยะสั้นและระยะยาวที่เหมาะสม นะครับ และประโยชน์ข้อที่ห้านะครับ เป็นการเปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคนในชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาและอุปสรรค รวมถึงร่วมกันรับผิดชอบต่อความเจริญก้าวหน้าของชุมชนนะครับ ประโยชน์ของการ ทำแผนพัฒนาอาชีพนะครับ มีด้วยกันห้าข้อนะครับ เรามาดูคำถามข้อที่สามกันนะครับขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพมีกี่ประเด็นอะไรบ้างนะครับมีกี่ประเด็นอะไรบ้างนะครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับ คำตอบข้อที่สามนะครับขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพมีกี่ประเด็นครับตอบ มีสามประเด็นนะครับก็คือ หนึ่งนะครับการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการ เป็นการพิจารณาความเหมาะสมของแผนปฏิบัติการกับสภาพความเป็นจริงนะครับ สอง การพัฒนาแผนปฏิบัติการเป็นการนำข้อมูลจาก การวิเคราะห์แผนปฏิบัติการมาปรับปรุงหรือพัฒนา เพื่อให้แผนปฏิบัติการมีความเหมาะสมที่จะดำเนินการได้ตามศักยภาพนะครับ นี่คือขั้นตอนการขับเคลื่อนนะครับ และสามนะครับ ขั้นตอนการขับเคลื่อนแผนพัฒนาอาชีพนะครับ มีสามประเด็นนะครับประเด็นที่สามนะครับ ก็คือ สามจัดการความรู้การขับเคลื่อนแผนก็คือ การจัดการความรู้ขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการสู่ความสำเร็จนะครับ นะครับก็จบไปนะครับกับเนื้อหาในบทที่หกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ในเรื่องของการขับเคลื่อนแผนธุรกิจนะครับ ครูขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนดูอีกครั้งนะครับเพื่อความเข้าใจของนักศึกษาจะได้มีมากเพิ่มขึ้น สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ